สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานวัดคาเฟ่ของเรานะคะ ก็มาอยู่ที่บ้านโคกสมบูรณ์ค่ะตำบลละลายอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งเดิมนะคะ ก็เป็นลูกค้ากาแฟโบราณของเราอยู่แล้วนะคะ ได้ตัดสินใจลงชุดกาแฟสดเพิ่มค่ะ ก็เป็นสาขาที่ 49 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการเรียนการสอนด้านในกันค่ะ
เก็บ
ค่ะตอนนี้นะคะ
จะเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมากก็ใช้แค่ 10หรือว่า 20 พอ
ก็เป็นบรรยากาศการเรียนการสอนนะคะ เราก็จะมีทีมงานมืออาชีพนะคะ
นะคะ ไม่ต้องถาเป็นในสูตรจะเป็นใช้ผงมะนาวเนาะแต่อันนี้ถ้าเป็นมะนาวสดก็ใส่ 20หรือว่าถ้าชิมแล้วมันเปรี้ยวมากไป
คอยฝึกส้อนนะคะทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ลองลดเหลือแค่10ได้นะคะ
อืม
เพราะว่า
ตอนแรกก็มีคนถามว่า
มะนาวสดอะค่ะ
ช่างเพิ่นถามมาว่าสตาร์ทอีหลีบ่ผมก็ไว้ยาวแน่แล้วเนาะ
แต่ละที่ความเปรี้ยวความหอมความอะไรมันไม่เหมือนกันจริงๆก็เลยกะให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ
เพิ่นก็ว่าสตาร์ทอีหลีบ่อีหลีบ่อยู่ ก็ว่าอีหลีอะไรว่ะ เราเฮ็ดสีหลาย
ขออนุญาตนะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อดีมากๆเลย
เรียน ดีมากๆเลย อันนี้ยากไหมคะ
ก็บ่ยากแห้งจ้ะไม่ยากเท่าไหร่เออ
ไม่ยากใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นลูกค้ากาแฟโบราณของเราอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
พอดีอยากจะทราบว่าทำไมถึงตัดสินใจอะค่ะ ที่จะลงชุดกาแฟสดเพิ่มคะ
อือหือ
<laughs>
ก็เพราะว่าลูกค้าต่างถิ่นเข้ามาก็จะเรียกร้องหากาแฟสด
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เลยอยากมีกาแฟสดบ้างอย่างนี้
อืม
เพื่อเป็นตัว
นะ
อืม
เลือกให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
ใช่ อืม
อืม ก็พอดีเหมือนแอบไปเห็นมาว่าเป็นไร่องุ่นภูเขาไฟสวนองุ่นภูเขาไฟด้วยนะคะ
ใช่จ้ะจ้ะ ใช่จ้ะ
ก็จะมีแบบพวกนักท่องเที่ยวมาใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
อ๋อ เราก็เลยตัดสินใจลงกาแฟสดเพิ่ม
ใช่จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ไหมคะแล้ววันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างคะครูผู้สอน
อ๋อดีมากๆเลยให้ความรู้แบบเต็มที่เลย
อ๋อ ก็คือบอกเทคนิคทุกอย่างแบบไม่อั้นเลยใช่ไหมคะ
<laughs> เออเทคนิคทุกอย่างใช่จ้ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวลุยต่อเลยค่ะ
จ้า จ้ะ อ๋อ
แล้วก็เอาวางพักไว้ก่อน
เข้าวินี้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็เอาออกเนาะ
เอาก้านออกค่ะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจชุดแฟรนไชส์กาแฟสดนะคะ พร้อมชุดป้ายตกแต่งร้านสวยงามแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่แฟรนไชส์วัดคาเฟ่ค่ะ